ข่าวประชาสัมพันธ์จากคณะสงฆ์อำเภอสูงเนิน เนื่องด้วยทางคณะสงฆ์อำเภอสูงเนิน ได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามมติเถรสมาคม ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ วัดสันติศรีลาราม หรือวัดป่ากุดจิก ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เวลา 12:30 น.ถึง 15:30 น.ในการนี้จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายพระพรชัยมงคล ตามวันเวลาดังกล่าว อันแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านสถาบันศาสนา แสดงถึงความสามัคคีของคนไทย
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระภูวนัยถวายใจ สาธุ